สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องทหารว้าแดงอีกเช่นเคยนะครับ ทหารว้าแดงครับได้ลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ โดยสร้างฐานทหารนะครับทั้งหมด เก้า ฐานด้วยกันครับไล่ตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนครับท่านคิดไปดูนะครับ เก้าฐานนี่ ล้ำดินแดนไทยทั้งหมดเลยนะครับครับท่านเอาไปคิดดูครับทหารไทยนะครับที่อยู่ชายแดนก็ทำหนังสือประท้วงไปที่รัฐบาลทหารพม่านะครับให้ทหารว้าแดงนี่ถอนตัวออกไป มันไม่ยอมถอนนะครับ มันไม่ถอยนะครับทหารพม่ามันยังไม่กลัวเลยนะไม่กลัวเลยนะครับ นะครับ มันไม่กลัวทหารพม่านะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับทำไมท่านไม่ชี้แจงให้ให้ประชาชนฟังให้ละเอียดครับว่าที่มันลุกล้ำเข้ามาเนี่ย เราจะแก้ปัญหาไง เราจะผลักดันออกไปไหมถ้าเป็นของเราเราไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะยิงยังไงก็ได้จะถล่มพวกมันยังไงก็ได้ มันเป็นสิทธิของประเทศไทยนะครับ ของทหารไทยทั้งหมดนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ท่านมัวทำอะไรอยู่ครับ แม่ทัพภาคที่สามครับ ท่านมัวรออะไรอยู่ครับ